สนับสนุนโดย
AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง
ว้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นนะ
เป็นไงพี่
ฉากใหม่ใหญ่อลังการจะให้ดิฉันไปทำอะไรบ้างคะคุณผู้ชม
โหนี่ล่องลอยเป็นผีเสื้อเลยนะฮะ
มันสวยมากเลยมันใหญ่มากเลยนะคะก็ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของนัดกับหมอเป็นประจำตรงนี้นะคะแบบวันนี้ตื่นเต้น
ครับ ตื่นเต้นได้เจออะไรใหม่ๆอีกแล้ว
ใช่
นะฮะใหม่สดทุกวันแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะว่าเราจะมีแบบนี้ทุกๆวันแล้วก็จะนำสิ่งดีๆมาให้คุณผู้ชมแบบนี้ทุกวันเช่นเดียวกันนะครับผม
ดีค่ะดีค่ะ ค่ะ นี่ รายการคุณเปิดอะไรพัดลมตลอดเวลาเนี่ยกระโปรงดิฉันบานอยู่ตลอดเวลา
เป็นไงฮะ มันวูบว่าวูบว่าวูบว่า
มีการใส่ลมมาคุณผู้ชมอย่าตกใจนะคะถ้าวันนี้กระโปรงจะเปิดบ้างอะไรแต่บ่ายอะ
คือต้องบอกว่า
ลมมาเป็นละลอกละลอกยังไงเนี่ย
วันนี้
อ้าวยังไงยังไงนี่อะไรนี่อะไร
คือแอร์นี่ข้างบนคือจะมีช่องแอร์ลงมา
อ๋อ
คือจะบอกว่าข้างในเราเย็นมาก
ค่ะ
เราไม่มีเสียงนกเสียงกาอีกแล้วต่อไปนี้นะฮะ
<laughs>
ต้องบอก3วันแล้วนะครับที่เรามาอยู่ฉากใหม่ๆแบบนี้แล้วผมก็รู้สึกว่ายังไม่คุ้นเคยมากๆเลยมันใหญ่มากอ่ะมันดูแบบโอ้โหอลังการมากคุณผู้ชมก็คงรู้สึกเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
นี่คือเนี่ยนี่แหละฮะคือสีสันของรายการนัดกับหมอเป็นไงสุดยอดไหมฮะ
แต่ว่าเรื่องราวนะยิ่งปรับปรุง
เข้มข้นเข้มข้น
พร้อมฉากด้วย
พี่ผมเป็นห่วงกระโปรงพี่มากเลยอ่ะ
ก็ได้เลยสิจะยังไงเนี่ย
มีหินไหมฮะเอาหินมาถ่วงกระโปรงพี่ใหม่หน่อยได้ไหม
ยังไงเนี่ย เอาอะวันนี้คุณผู้ชมคะยังไงก็เป็นการคืน
ครับ คืนกำไรแล้วกันใครอยากจะดูก็ดูครับใครไม่อยากดูก็ปิดตาไว้ไม่เป็นไรนะฮะ
กำไรสู่คุณผู้ชม <laughs> เอา
คอยจับภาพดีๆกีฬามันๆอาจจะมีในรายการนัดกับหมอนะครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมครับ
สดด้วยสิ
วันนี้นะฮะใครที่มีนัดกับอาจารย์มงคลสริวัฒน์ยังจำกันได้ไหมฮะเกี่ยวกับ
เหยียดยืดเหยียดกายคลายเส้น
ท่า 12 ท่าเหยียดกายคลายเส้น
จำไม่ได้อะเชื่อไหม
จำไม่ได้ผมก็จำไม่ได้ผมจำได้แค่วันนั้นวันเดียวแหละเอาเป็นว่าใครที่แบบว่ามีนัดกับอาจารย์แล้วโทรมาหลายครั้งแล้วรู้สึกว่าผมไม่เคยได้คุยเลยไม่เคยได้คุยกับอาจารย์เลยวันนี้ครับพิเศษเราจะไม่คุยอะไรกันเยอะแล้วเราจะมอบสิ่งดีๆให้คุณผู้ชมอย่างเดียวเลยโทรเข้ามาปุ๊บเรารับเลย
อันนี้ พูดตามตรง ค่ะ คือแก้ให้คุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้คุณผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรให้อาจารย์แก้ไปเลยอะไรจะได้เสร็จ
ใช่ใช่ คือที่ผ่านมาเนี่ยที่อาจารย์มาเนี่ยนะฮะ12ท่าเราครบแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาตอบคำถามคุณผู้ชมอย่างเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
024033456 call center ของเราก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็เป็นพี่ต้นแล้วก็พี่เนนะฮะนี่หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว
เตรียมไว้ อ่ะ น้องเน เรามาคุยกันก่อนดีกว่าค่ะเอาไหม
อยากจะทราบเหมือนกันว่าวันนี้นะฮะเรามีเรื่องราวอะไรที่แบบว่าคุณผู้ชมโทรมาปรึกษา
ว่า คุณผู้ชม ค่ะ
2 วันที่แล้วโหทั้งเรื่องความเครียดนะฮะเมื่อวานนี้ความเครียด
ใช่ อือฮึ ค่ะ
วันก่อนในเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยผึ้ง
โอเค
วันนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะขอเรียนเชิญ
เผื่อจะเป็นประโยชน์เนาะ
ครับพี่ต้นเลยฮะ
พี่ต้นละกันค่ะสวัสดีค่ะเชิญเชิญรับโทรศัพท์ทั้งวันอะ
หนุ่มหล่อ ทั้งวันนะฮะ
เสียงแห้งเลย
โอ้โหฮอตจริงๆ สวัสดีครับพี่ต้นครับ
<laughs> สวัสดีค่ะเชิญเชิญเชิญ
ก่อนจะถามพี่ต้นว่ามีเรื่องอะไรผมก็มีเรื่องมาถามเหมือนกันเมื่อวานผมเพิ่งโดนแมวกัด
อ้าวไหนอ่ะ
นี่ดูเขี้ยวเห็นไหมฮะ
อุ้ยน่ากลัว
ดู
ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ประมาณสองไม่ใช่2 ทุ่มประมาณตี 1 ตี 2 อ่ะ
บวมแล้วบวมบวม
เริ่มบวมแล้ว
บวม แล้วผมก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรเนี่ยนะฮะถ้ากล้องจับดีๆจะเห็น2จุดจะเป็นแบบรอยเขี้ยวเลย
แมวบ้าเปล่า
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเหนียวกัดไม่เข้าว่าไม่มีเลือดพอมาดูที่บ้านอ้าวตายเลือดออกคราวนี้เขาก็บอกว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนเนี่ยมันหน้าร้อนแล้วแบบว่าพิษสุนัขพิษอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังมากๆก็ต้องรีบไปฉีดยาก็ต้องรีบแบบไปเอา
ใช่ใช่ต้องระวัง
ไปยังครับ
แอลกอฮอล์ก่อน
ไปฉีดยังคุณฉีดยัง
แล้วไปยังฉีด
ยังครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการแล้วครับเนี่ย
เอา ไม่ทันแล้วล่ะ
จริงแล้วนะครับผม
เดี๋ยวก็ร้องเหมียว
แผลเนี่ย เริ่มอักเสบแล้วนะครับผม
เจ็บ
จริงๆแล้วไปหาเมื่อวานน่าจะดีแล้วก็เริ่มฉีดยา
มองไม่ทันนะฮะตี 1 ตี 2โดนกัดตอนประมาณตี 1พอดี
คุณเล่นกับแมวตีหนึ่ง
จริงแล้วเป็นเหตุฉุกเฉินนะพวก
ใช่
แมวไหนเนี่ย
นี้
แมวแถวบ้าน
<laughs> แมวอะไรตีหนึ่งยะเออ
โดนกัดเนี่ยเป็นเขี้ยวเลยนะฮะ
เออใช่ใช่
อย่างนี้เป็นยังไงต้องแบบ
จริงแล้วครับก็คือว่าต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ฉีดยา
ฉีดยาดีที่สุด
ส่วนเรื่องหนึ่งก็คือว่าต้องกินยาแก้อักเสบพวกแอนติไบโอติกประมาณ3 ถึง 7 วัน
ภายในเวลากี่ชั่วโมงนะไม่เกินที่ใช้วิธีฉีดยา
จริงๆแล้วน่าจะวันนี้ 24 ชั่วโมงน่าจะไป
เดี๋ยว
ภายใน 24
เอางี้
ได้แล้วครับ
ชั่วโมง
ถามนิดนึงถ้าแมวตัวนั้นมีพิษสุนัขบ้ามีพิษบ้าอยู่ป่านนี้เข้าไปในตัวเขายังคะ
ผมกลัวมากเลยนะคือมีคนบอก
ฤทธิ์จะออกอย่างน้อย3 เดือนขึ้นมา
3 เดือนถึงจะเห็นแต่จริงๆเนี่ยได้รับพิษไปแล้ว
ประมาณนั้นครับ ก็เข้าแล้วครับ
เอ้ายัง
แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณอักเสบก่อนครับผม
ไม่ใช่คือสมมุติ
เนาะ
ก็คือตอนนี้คุณไม่คิดว่าไม่เป็นอะไรไงผ่านไป3 เดือน ถึงจะรู้ว่า
หัวน้ำ
กลัวน้ำช่วงนั้นช่วงไม่อาบน้ำนะช่วงอะไร
จริงเหรออ๋อ ถ้ามีอาการแบบไม่ขี้เกียจอาบน้ำหรือไม่กินอะไรนี่คือหมายความว่า
แล้วบ้าเลยน้ำลายฟูมปาก
จริงเหรอฮะ
เมียวเมียวอะไรเงี้ยจริงๆคุณต้องระวังมันน่ากลัวมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวติดตามอีก3 เดือนเจอกันนะดูผม
อ้าวดูวันนี้ดีกว่าค่ะว่าเป็น
ของคุณผู้ชม
ครับผม
เรื่องราวที่คุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาในรายการทำไมหมายว่าโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาคุณต้นวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับผม อ๋อมีเรื่องของปวดท้องนะครับวันนี้
ปวดท้อง
ที่รู้สึกว่าน่าสนใจนะครับ
อือฮึ
จริงแล้วว่าการปวดอ่ะ เห็นว่าบ่อย
ครับ
แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าจะมีเป็นเรื่องกรดไหลย้อนบ้างปวดโรคกระเพาะปวดบิดนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บางทีปวดลงช่วงท้องน้อยก็มีเรื่องของ สูตินรีเวชก็มีนะครับผมแต่เรื่องที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือว่าเป็นเรื่องของการปวดท้องกระเพาะนะครับผม
ครับ แล้วให้คำปรึกษายังไงครับ
ซึ่ง เรื่องเป็นอาการของปวดบิดนะครับผม
ปวดบิด
ก็คือว่าหนึ่งเรื่องของอาหาร ที่บางทีเงี้ยทานเข้าไป
เป็นพิษใช่ไหม
ยังไม่นึกถึงมันครับก็คือว่าอาจจะกินเข้าไปแล้วไม่ย่อย กินเข้าไปแล้วระคายเคืองก็คือว่าอาหารน่ะ อาจจะมีรสเผ็ดจัด
ครับ
อืม
มันเงี้ยก็คือว่าจะเกิดการระคายเคืองมีแผลในกระเพาะอยู่แล้ว ก็เป็นไปได้ครับเพื่อที่จะ
เกิดอาการบิด
เออเกิดอาการปวด
แล้วอย่างนี้
ได้ครับผม
ให้ทำยังไงฮะเบื้องต้นเลยสมมติอยู่ที่บ้านไม่มีอยู่ไม่มียา
อืม
ทำยังไง
เรื่องเนี้ย ต้องหายาแก้ปวดกินแล้วครับ
อืม
อย่างน้อยก็พวก
ยาแก้ปวดก่อน
ก็ไป
ตระกูลยาแก้ปวดของโรคปวดท้องก็คือพวกแนวแนวบัสโคแพน
อืม
นะครับผมแต่เคสเนี้ยเขาแพ้ยา
แพ้ยา
เป็นตระกูลยาเคลือบกระเพาะมั้งครับ
ครับ
ตัวหนึ่งก็คือว่าแล้วอย่างนี้จะเอาไงดีก็คือว่า ก็ คงให้ต้องงดตัวนั้นไปแล้วก็กินตัวอื่นเสริมไปครับ
อืม
กินตัวที่พอมีเสริมไปก่อนที่เขาเคยไปหาหมอเกี่ยวกับโรคนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็พอจะมียากินยาทานอยู่ที่บ้าน
ก็คือถ้าหากว่ามีอาการก็อย่างน้อยๆเนี่ยแถวบ้านน่าจะมีร้านขายยาแหละไปปรึกษาเภสัชนะฮะ
นะครับ อืม ครับผม
เอายามาก่อน
ก็ได้ถามเอายามาทานก่อนแล้วถ้าเกิดมีเวลาอาการไม่ดีขึ้นยังไงก็ค่อยไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะฮะอันนี้เป็นขั้นตอนต่อๆไป
ครับผม ครับผม
และช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคปวดท้องเนี่ยนะคะ
โอ้ยอาหาร
อืม
คุณต้นจะแนะนำอะไรคุณผู้ชมบ้างคะ
เออ เรื่องของอาหารนะครับควรทานอาหารที่สุกใหม่นะครับผมแล้วก็
อือฮึ นะคะ
มีประโยชน์นะครับผลไม้ทานได้นะครับ แล้วก็ ทานอาหารให้ตรงเวลาถ้าเผื่อรู้ว่าตัวเองปวดท้องก็ทานอาหารอ่อนๆนิดนึงครับ
แค่นี้เองนะฮะ
ให้มันย่อยง่ายขึ้นค่ะ
ทานช้อนร้อนกลางล้างมือ
ถูกต้อง
สดใหม่ทุกวันนะฮะทานอาหารที่มีประโยชน์แม่สุดยอดจริงๆขอบคุณมากเลยครับพี่ต้นครับ
ใช่ ทานช้อน
เดี๋ยวผมจะไปฉีดโรคพิษสุนัข
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากคุณต้น
บ้า น่ากลัว
อันนี้จริงแต่ว่ายังทันไหมคะคุณต้น
นะฮะ ทันน่าจะทัน
ทันครับทันครับ
ทันนะ
ยังทัน
ยังให้สบายใจเดี๋ยวเป็นห่วงอ่ะ
ภายในนี่เห็นไหมเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมง
เพราะจริงๆมันน่ากลัวคือถ้ามันบวมมันอักเสบขึ้นมาเราไม่รู้เลยหน้านี้แมวของใครก็ไม่รู้
ตอนแรกเห็นมันยุบลงไปผมก็นึกว่าโอ้โหผมเหนียวแล้วไม่เข้า
คุณต้องไปสังเกตแมวว่าค่ะแมวเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าด้วยแมวอาจจะมารับเชื้อจากคุณไป2
มาดูนี่
วันตาย
พูดไปผมเครียดนะผมกลัวมาก ผมกลัวมากเลยอีก 3 เดือนดูกัน
<laughs> เอาไม่เครียดไม่เครียดเดี๋ยวทำรายการเสร็จแล้วไปฉีดยาเลยเอาจริงเชื่อพี่
ผมอยากจะระเหิดอารมณ์ขึ้นมาในตอนนี้เลยคุณผู้ชม
<laughs> ระเหิดอารมณ์ช่วยได้ค่ะคุณผู้ชมเอาแหม
ใช่
เก่งนะเนี่ยเข้าเรื่องเข้าราววันนี้ค่ะก็มีเรื่องราวพิเศษในสกู๊ปช่วงแรกวันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการระเหิดอารมณ์
เครียด ครับ
ระเหิดอารมณ์มันจะช่วยอะไรได้บ้างนะคะจะทำให้เราแบบมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นหรือเปล่าหรือเป็นการปลดปล่อยอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับที่ผมเป็นห่วงกระโปรงที่สุดแล้วนะฮะเดี๋ยวหลังไร
เดี๋ยวดิฉันไปหาอะไรถ่วงก่อนแล้วกันนะคะในช่วงนี้คุณผู้ชมเข้าไปชมสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องของการระเหิดอารมณ์กันก่อนค่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้น
เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ชี่กงแบบระเหิดอารมณ์นะคะพูดถึงว่าสุขภาพทั่วไปเนี่ยนอกจากว่าเราจะออกกำลังกายด้วย ระบบภายนอกแล้วนะคะที่จะทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นเราก็จะมาพูดถึงชี่กงทางอารมณ์นะคะก็คือการระเหิดเสียงเพื่อที่จะช่วยทำให้อวัยวะต่างๆของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะว่าเสียงที่เราเปล่งออกไปเนี่ยแต่ละเสียงนะคะทางศาสตร์ของจีนเขาก็บอกว่าทำให้ สุขภาพต่างๆข้างในของเราเนี่ยอวัยวะต่างๆเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นจากเสียงที่เราระเหิดนะคะต่อไปเป็นขั้นตอนของการปฏิบัตินะคะวิธีการก็คือเราจะยืนให้ปลายเท้าขนานกันแล้วก็สองมือวางที่อยู่ระดับใต้สะดือลงมา1นิ้วนะคะแล้วขณะที่เรายกมือขึ้นเนี่ยนะคะยกมือขึ้นอย่างนี้เราก็จะหายใจเข้านะคะหายใจเข้าพร้อมกับเวลาที่เราสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเนี่ยเราก็จะหงายมือขึ้นแล้วก็เปล่งเสียงออกไปนะคะเหยียดแขนให้สุดแล้วก็ค่อยๆ เปล่งเสียงออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดเสียงของเราแล้วเราก็ค่อยๆวาดมือลงมาอย่างนี้นะคะอย่างเช่นอารมณ์แรกเลยอารมณ์โกรธนะคะทำลายตับเราก็จะเปล่งเสียงมาคำว่าชื่อ นะคะทำ3ครั้งในแต่ละเสียงนะคะ สมมติว่าครั้งที่1นะคะเราก็หายใจเข้านะคะหายใจเข้าลึกๆสูดลมหายใจเข้าไปแล้วพอ เต็มที่แล้วนะคะเราก็เปล่งเสียงออกมานะคะคำว่าชื่อ ให้ยาวๆให้ยาวๆนะคะอารมณ์ที่2นะคะอารมณ์ตกใจทำลายหัวใจนะคะให้เราเปล่งเสียงมาคำว่าฮอ นะคะทำ3ครั้งครั้งที่1หายใจเข้า แล้วเปล่งเสียงว่าฮอ ต่อไปอารมณ์ที่3นะคะเป็นอารมณ์วิตกกังวลนะคะทำลายพวกกระเพาะลำไส้ต่างๆให้เราเปล่งเสียงออกมาคำว่าฮูนะคะอ่ะเราจะเริ่มทำ3ครั้งนะคะหายใจเข้า แล้วเปล่งเสียงว่าฮู ต่อไปเสียงที่4อารมณ์ซึมเศร้านะคะซึมเศร้าเนี่ยทำให้พวกปอด นะคะหรือการหายใจของเราไม่ค่อยดีมีผลกับปอดนะคะเพราะฉะนั้นให้เราเปล่งเสียงออกมาคำว่า ซือนะคะทำ3ครั้งครั้งที่1หายใจเข้า แล้วเปล่งเสียงว่า ซือ นะคะต่อไปอารมณ์ที่5นะคะอารมณ์กลัวเวลากลัวเนี่ยมีผลกับไตนะคะให้เราเปล่งเสียงออกมาคำว่า ชูเว นะคะยาวๆอ่ะครั้งที่1หายใจเข้า แล้วเปล่งเสียงว่า ชู เว นะคะสำหรับการระเหิดเสียงอย่างนี้จริงๆก็เหมือนเราออกกำลังกายด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราหายใจเข้าไปลึกๆนะคะและเราผ่อนคลายออกมาเนี่ยก็จะทำให้เลือดลมข้างในของเราก็จะทำงานมากขึ้นด้วยนะคะสุขภาพของเราก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะระบบหยินระบบหยางต่างๆของสุขภาพเราก็จะสมดุลมากขึ้นค่ะ
อ่ะของคุณฮอ
ฮอ
อ้าย
อ้าวชื่อฮอไงชื่อฮอ
ที่ มันได้ไอ้นี่นะหายใจเข้ามันเต็มปอดดีแล้วมันก็ปล่อยออกมาแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆความ
เอ้ย ผมว่ามันเหมาะกับคนที่แบบว่าทำงานออฟฟิศนะ
ใช่ใช่
ปวดเมื่อยหลังก็ทำได้นะมันเป็นเหมือนกับ
ถูกต้อง
ท่าของเขาอะนะ
เพราะเขาบอกว่าการที่เราดัดกายยืดเหยียดรวมไปถึงการหายใจแบบถูกวิธีแล้วมีระบบเนี่ย
ครับ
มันปัญญารักษาโรคให้กับตัวเองอะมนุษย์เราเนี่ยมันสุดยอดแล้วคือจริงๆแล้วเรารักษาตัวเราเองได้
อโรคยาปรมาราภา ถูกต้องครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องรู้
โอ้สวดยอดไปเลยลูกพี่อัด
วิธีนะรู้วิธีในการที่จะดูแลตัวเองนิดนึงอ่ะมีอีกวันนี้หากว่าเราไม่รู้วิธีนะคะจะทำอย่างไรกับเรื่องของอาการเจ็บป่วยเมื่อยบิด
ครับ โอ้โห โอ้
ยึดติดอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหามาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เรามีผู้รู้มาให้ความรู้กับเราเนี่ยอาจารย์มงคลสาริวัฒน์นะฮะท่านนี้ก็ยังกลับมาให้ความรู้กับเราอีกเช่นเคยนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใครที่ติดค้างกันไว้เนอะโทรเข้ามาแล้วไม่ได้คุยกันเลยใครที่โทรเข้ามาแล้วก็ไม่ได้บอกว่า นะ
ยังไม่ได้คำตอบ
ใช่วันนี้ครับเต็มๆเลยนะฮะรีบโทรมาเลยเบรกหน้านะฮะเราก็จะเปิดสายเลย
ถูกต้อง
นะฮะ 024033456 นะครับ
ถืออะไรมาว่าไปด้วย
2สายแรกครับเรามีหนังสือแจกให้จากอาจารย์มงคลสาริวัฒน์แจกให้นะฮะ2เล่มด้วยกันลมหายใจเป็นยา
ค่ะ
นะครับนี่
ยังไม่พอยังไม่หมดแค่นั้นเอามาอีกเล่มหนึ่ง
ยังไม่หมดครับ 5เล่มต่อมาวิธีคลายความเครียดช่วงนี้หน้าร้อนใครเครียดมากๆก็อย่าไปกระโดดตึกตายนะฮะ
นี่ เอ้ย
เอาไปอ่านซะแล้วจะรู้ว่าจะทำยังไงให้หายเครียดนะฮะ
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมายืดเส้นยืดสายพร้อมกันใครที่มีอาการแบบอย่างที่พี่หมายบอกติดติดขัดขัดเมื่อยโอ้ยมันสารพัดสารเพช่วงหน้าห้ามพลาด
ค่ะ โทรเข้ามาล็อกเลย
เลยนะช่วงหน้าห้ามพลาด
พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกัน